สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามเช่นเดิมนะครับ มีผู้แนะนำเข้ามาว่า หาหมากสามตัวเรียงที่เล่นดีๆ ไปเล่นกับมาตรฐานภูเก็ตหน่อยครับ ผมก็ถ้าเป็นเล่นกับภูเก็ตผมก็นึกถึงอยู่แต้มเดียวนะครับ ก็คือ สามตัวเรียงมุมคู่เนาะโอเค งั้นก็ขึ้นรูปเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขึ้น มุมคู่จะขึ้นอย่างนี้นะครับ คือจะไม่ขึ้น5มา9นะครับ จะขึ้น6มา10อย่างนี้เลย เป็นกรณีที่เขาต่อเนาะเขาต่อขึ้นไป เราก็เข้าไปนี่นะครับ เข้าไปนี่ปุ๊บเราก็ขึ้นมานี่เลยนะครับ เป็นที่มาของคำว่ามุมคู่นะครับ ก็คือตรงคู่นี้เหลืออยู่มุมนี้เหลืออยู่คู่หนึ่งนะครับ เราก็ขึ้นไป6ไป6ไป9นะครับ ทีนี้เขาขึ้นภูเก็ต31 27มา ให้เราหนีบไปเลยนะครับ10มา14ไปเลย เป็นทีนี้เป็นแยกแรกนะครับ แยกแรกก็คือสมมติว่าเขาเดินมานี่ปุ๊บเราก็แยกออกไปเลยนะครับ เรากินไปนู่นนะครับ กินไปนู่นเลย เขาต่อขึ้นมาก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็ขึ้นไปเขาหนีมานี่เราก็ไป เขามาหนีนี่เราก็ไปนะครับ อันนี้เราก็ มา ปุ๊บ มานี่ไล่ให้เข้าฮอต มานี่ไล่อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาจับนี่นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ชนะเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้ ท่านผู้ชมที่ชมในทางด้านช่อง TikTok หากชมแล้วไม่ครบ วิดีโอหรือว่าดูแล้วไม่จบนะครับ ให้ติดตามชมในช่องของคัมภีร์บางฮอตใน YouTube ได้เลยนะครับ ทีนี้เป็นเดิน30มา25 30มา25ให้เราขึ้น3มา7นะครับ30 25แล้ว3มา7ทีนี้สมมติว่าเขาต่อนะเขาต่อมาอย่างนี้นะครับ เขาต่อออกไปอย่างนี้ ทีนี้ เราก็เดิน14ไป17นะครับ14 17เราก็เขาเดินอะไรล่ะ27เป็น24เตรียมมาเล่น2เราพอเล่น2เราเราก็แปะไป12ก่อนนะครับ เราก็แปะไป12ก่อน ทีนี้เขา25มา21ไล่เรา เราก็17ไป22นะครับ เขา15มา11แล้วก็มาฝังกินฟรีเราแล้วก็ลงไปนะครับ แล้วเราก็ไปทีนี้เข้ามานี่เนาะ เข้ามานี่เรา9 13เขาก็มานี่เราก็ไปบังคับค่าฮอตนะครับ ไปบังคับค่าฮอต อยู่แถวๆนี้ไม่ได้โดนฆ่าแน่นี่ก็โดนฆ่าแน่ ก็เลยต้องเส้นครับเส้นไปปุ๊บไปไล่เรา ไล่เราเราก็ไปนะครับแล้วก็มานี่เราก็ไป เสร็จแล้วเขาก็มานี่ให้เรากิน แล้วก็มาหลบนี่แล้วก็กิน2เรานะครับ ตัวนี้ไม่แพ้นะครับตัวนี้ไม่แพ้ยังไงก็ไม่แพ้ เราก็เดินพอหลังจากเขากินไปถึง24เสร็จปุ๊บเราก็12ไป16เลยนะครับ12ไป16เขา24มา31เราก็ 11มา2ถอยมาก่อนนะครับ32มา27ปุ๊บเราก็16 19เลยนะครับ2 19 31มา22นะครับ31 22ปุ๊บ เราก็1ไป6 22มา15เราก็สวนทันทีนะครับ ถ้าเขากินมานี่เราก็กินเบี้ยไปเข้าฮอตจบ แต่ถ้าเขากินมานี่ให้เราเดินอีกครั้งหนึ่งยิง2นะครับอันนี้ก็จะชนะไปเนาะ ทีนี้ เราดูสักแยกนะครับ พอเราเดิน3มา7ทีนี้เขาเดิน27 24เราก็เดิน7ไป10นะครับ7ไป10 24 20 24 20เราก็เดิน8ไป12นะครับ32มา27เตรียมมายิง2เราเตรียมมายิง2เราเราก็เดิน9ไป13ปลดล็อกก่อน นะครับปลดล็อก9ไป13ก่อน ทีนี้ เขาเดิน25มา21เราก็เดิน11ไป15ทีนี้เขาก็ นี่ไว้แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็แทรกเข้าไป เขา13มา9เราก็กินไป เข้ามานี่ปุ๊บเราก็เข้าฮอตเข้าฮอตไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้าฮอตเราจะต่ออย่างนี้นะครับ ต่อนี้เข้าไปถ้าเดินมานี่ก็โดน3ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเขาเข้าฮอตไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลย10มา16เราก็ต่ออย่างนี้นะครับ เขาก็เข้าฮอตไป พอเข้าฮอตเราก็ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราเข้าฮอตได้เองนะครับเราก็เดิน3 2มา27ย่อขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาก็เดิน2มา13ฉีกมาทางนี้นะครับเพราะกลัวโดนฆ่าฮอต เราก็เดิน27มา20มาดักตัวนี้ไม่ให้เข้าฮอตได้นะครับ ทีนี้เขาเดิน13มา2เพื่อที่จะพาตัวนี้เข้าฮอต เราก็เดิน14ไป18เขาก็มานี่เราไปเล่น2นี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะกินม้วนมาทางนี้ เราก็เข้าฮอตไปซะนะครับเขาก็เข้านะครับ พอเข้าปุ๊บเราก็ต่อ ปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็ มานี่เราก็ฉีกไปนี่เพื่อจะฆ่าฮอต พอเขาเราก็หลบมานี่ พอหลบมานี่เราก็ไปนี่นะครับขึ้นมานี่ไม่ได้โดนฆ่า ตัวนี้ก็เดินไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องมานี่พอมานี่แล้วก็หลบแค่นี้ก็เข้าฮอตฆ่าฮอตได้แล้วครับหนีไม่พ้นนะครับหนีไปไหนก็ไม่พ้นตัวนี้ อีกครั้งหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับ <coughs> เราเดินหลังจากที่เขาเดิน30 25เรา3มา7นะครับทีนี้ สมมติว่า3มา7เสร็จแล้วเขาเดิน25มา21ล่ะ25 21เราก็เดิน7ไป10เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิม เขา พอ7ไป10ปุ๊บเขาเดิน27มา24นะครับทีนี้ เราต่อ อีกครั้งหนึ่งทีนี้เขาไม่มานี่เพราะมานี่ก็เหมือนเดิมเนาะเขา22มา18นะครับ แล้วก็ ต่อไปซะนะครับไปตกหมายเลข14นะครับ ทีนี้เขาเดินมา20เราก็8ไป12นะครับ32มา20 8ไป12ก่อนทีนี้พอ8ไป12เขาเดิน32มา28เราก็เข้าไปนะครับ อุดไม่ได้เพราะอุดจะโดนกินฟรีก็เลยต้องต่อลักษณะนี้ พอต่อปุ๊บก็โดนทันที นะครับอันนี้ก็จะชนะไป มาดูแยกที่แตกต่างบ้างเนาะอยู่แยกที่แตกต่างบ้างนะครับ ทีนี้เป็นกรณีที่ พอเราหนีบปุ๊บเขาขึ้น27มา24เลย ก็ให้เราเดิน9ไป13นะครับ9ไป13เข้าไปกินหมายเลข14นะครับ เขา24มา20นะครับ เราก็14ไป17อุดก็ไม่ได้เนาะอุดก็ไม่ได้หนีก็โดนกดดันก็เลยต้องต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ กินมาตกหมายเลข23แล้วก็13ไป17นะครับ เขาก็19มา16 19มา16ปุ๊บเราก็ปล่อยให้เขากินเลยนะครับ เขาก็จะลงมานี่นะครับพอลงมาเราก็เดิน ไป25มานี่ปุ๊บเราก็ไปนะครับพอลงมานี่ปุ๊บเราก็เล่นนี่เลยลูกสวยงามนะครับ เราก็เล่นลูกสวยงามเราวางแผนไปแล้วเนาะ1 2 3อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้จังหวะนี้นะครับ ปึ๊บผมเดินถอยละยาวมานิดหนึ่งนะครับ <coughs> ทีนี้27 24 9มา13เนาะปึ๊บ9มา13ต่อกันกินเสร็จปุ๊บทีนี้เขาแทรก22มา18เลยเราทำไงแล้วก็1มา5เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อซ้อนขึ้นไป24มา20นะครับ8มา12 30 26ทำท่าจะต่อเรานะครับเราก็เล่นอย่างนี้เลย ทำท่าจะมาต่อ2เราใช่ไหมเราเล่นอย่างนี้เลยนะครับ เราล่มสวยๆไปเลยนะครับ ตัวนี้มานี่แล้วก็มาไล่ แล้วเขาก็หลบหลบปุ๊บเราก็ต่อ แล้วก็วิ่งสายยาวทีนี้เขาก็ข้ามเส้นไม่ได้แล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะครับข้ามเส้นไม่ได้ ข้ามเส้นไม่ได้ ข้ามเส้นไม่ได้ก็มาดักตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะชนะไป ทีนี้มาดูแยกที่แตกต่างบ้างนะครับ มาดูแยกที่แตกต่างบ้าง เป็นโอ้เดินเลย ต้องขออภัยนะครับเดินเร็วไปนิดนะครับ ทีนี้10มา14เนาะ10มา14แล้วทีนี้เราเดินเขาเดิน32มา28เราก็9ไป13ต่อเข้าไปซะนะครับต่อเข้าไป เขาเดิน28มา24 28 24แล้วก็เดิน14ไป17เขาเข้ามานี่แล้วก็ไปเขาก็ต่อออกมานะครับ กิน23มาตก24นะครับ23มาตก14ทีนี้เราก็เดิน13ไป17จะพาตัวนี้ไปเข้าฮอตนะครับ13 17เขาก็14มา10 14มา10เรา17ไป21นะครับ เขาก็19มา16 19มา16ปุ๊บเราก็22ไป25นะครับ25เขาก็16มา12จะมา สมมติว่าเราเข้านี้ปุ๊บเขาก็จะมาเล่นอย่างนี้พูดง่ายๆว่าเขามีวางแผนว่าเล่นอย่างนี้ก็ให้เราเดิน8ไป11ไปก่อนนะครับ ให้เราเดิน8มา11ก่อน ทีนี้ พอเราเดิน 8 มา 11 เขาก็จะเดิน 10 มา 7 เพื่อเส้น แล้วก็เดิน 12 มา 8 นะครับ 10 มา 7 เพื่อเส้นแล้ว 12 มา 8 แล้วก็เดิน 29 ไป 25 ซะเขาเข้านี่ไม่ได้เพราะเขาต้องเข้านี่ ทีนี้พอเขาเข้า 8 มา 3 แล้วก็ 29 มา 15 กินคนละตัวนะครับ กินไปตกมาเลข 28 ทีนี้ 14 มา 18 ไล่เรา เราก็ 11 ไป 16 นะครับ 18 23 ไล่เราอีกนะครับ เราก็ 16 ไป 20 ซะ ทีนี้ 23 ลงไป 26 ไปค้ำกันอยู่ตัวนี้นะครับ เราก็เดิน 28 มา 24 ไล่ตัวนี้หนี หนีเลยนะครับ 28 24 ทีนี้ 27 มา 23 หลบขึ้นมา เราก็ไล่ตัวนี้ซะ ตัวนี้ก็หนีมาทางนี้นะครับ มาทาง 13 แล้วก็เดิน 31 มา 27 ไล่กินนะครับ เราก็มานี่ ทีนี้เราเส้นนะ ให้เราเส้นทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้ากินเลยเขาจะมาหนุนตัวนี้ได้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ให้เราเส้นตัวนี้ออกก่อน แล้วก็มาไล่ พอไล่เขาก็หลบ พอหลบปุ๊บเราก็ยิง 2 ซะ อันนี้สวยงามเลยนะครับ นี่ก็จะชนะไปนะครับ เอาอีกสักหน่อยเนาะ เผื่อเราไปเจอว่าเขาเดินแปลกๆ เราจะแก้ไม่ได้นะครับ สำหรับมุมคู่ คู่กับทางด้านภูเก็ตนี่สู้ได้มันเลยทีเดียวนะครับ พอเราเดิน 10 มา 14 สมมติว่าเขาเดิน 30 มา 26 ก็ให้เรา 9 ไป 13 ต่อฉีกออกไปเลยนะครับ ต่อฉีกออกไป 22 มา 18 นะครับ 14 ไป 17 หลบออกไปซะนะครับ 19 มา 15 19 มา 15 แล้วก็เดิน 17 ไป 22 ก็กินไปนะครับ ไปตกหมายเลข 22 15 มา 10 มายึดแถวนี้นะครับ 22 ไป 25 18 มา 14 จะพากันมาเข้าฮอตแล้วก็เข้ากินซะ ทีนี้ 23 มา 18 แล้วก็ 30 มา 19 แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ นี่ก็เห็นแล้วเนาะว่าจะชนะ ทีนี้เขาทำท่ามาฆ่าฮอตใช่ไหม แล้วก็มายึดกินฟรีเลย ต่อให้เขายิงมาทางนี้เราก็กินไปทางนี้ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ น่าจะพอที่จะนำไปเล่นได้นะครับ ในรูปของ 3 ตัวเรียงมุมคู่พบกับทางด้านมาตรฐานภูเก็ตนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดในช่วงวิดีโอชุดนี้ ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับ และขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับเสียงตอบรับที่ดีทั้งทางด้าน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ หรือว่าทางด้านแฟนเพจของทางด้านกลุ่มหมากฮอสไทบ้านอีสานอินดี้ หรือว่าแฟนเพจของคัมภีร์หมากฮอสนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ